เป็นยังให้เลยจี
อุ้ยเอาถามจริงๆนะหมอลำลำหาเรื่องอะไรเนาะ
เอา
เต้ยคักขนาด
เอาก็เน้นเตยเนาะเตยเสดือดเนาะ
โอ้ย
วาสนาเตย
ดูหมอลำมาเต้ย
วาสนาเตยอย่างเดียวเด้าอย่างเดียว
โอ้ยจนหลับ
ถึงใจว่าคักเนาะ
เลือดบ่
เลิศเลิศเลิศ
เต้ยเนี่ยไหนคือสิรับค่าที
ก็รู้แล้วดูปฐมมาเคยหลับเนาะ
ทุกคน
มึงไม่ได้เบิ่งมาหลับจากปีแล้วต้องมาซื้อก่อน
ทุกคนดู
ปีครึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแอนเสียเปิดให้เบิง เบิงที่ล่า
สวยมาก
โอ้ยอ่อนซ้อนบ่เคยเห็น พี่น้องเอ้ย เบิงที่ล่ะ ไม่คือ ไปภูทับเบิกอ่ะก็ยังไม่เยอะขนาดนี้สวยอยู่แต่คือไม่เยอะขนาดฮะ <laughs> ยังก็ ต้องการยังต้องการยังที่บอกสิคือต้องการยัง ฝนสิมาถ่ายรูปอีหยังอุ้ย ร้านไล่ถูกอันอันอันเฟดดิ้งบ่ มี ถือโอกาสมาเที่ยวเลยบ่ แฟนกันอ่ะถือโอกาสมาฮันนีมูนบ่ อ๋อ เอาทำไมพี่นอกใจหนูล่ะ อันแน่ ไม่ต้อง ฝนไม่ตกค่ะสาวน้อยปลอดฝนนะคะทุกคน
แม่แรงมาลงแม่
ไม่แรงมา
ยี่แม่งเนี่ยมึงแอบหนีไปนอนไหนวะ
โอ้ยอากาศดีมากอยากมาเที่ยวของสีดุนแล้วพี่น้องแต่แอนไม่เคยได้แบบมีโอกาสมาเที่ยวเลย จริงๆดีใจมากๆที่เห็น ผู้ใดสิว่าข่อยอันอันนั้นก็ตามแต่เด้อข่อยรู้สึกอีหลี สวยครับทั้งวิวทั้งคน
อะไรนะ
เดี๋ยวจะพาไปดูแฝดนะคะ มาเกาเถอะ
อ่ะ มุกกูนี่คอซ้ำ สวัสดีค่ะ
สวัสดีอ่ะ
พ่อแม่พี่น้องป้องไปและป้องโคกและ
สวัสดีครับ
พอลุงต้อมเด้อ
โอ้พ่อลุงพ่อลุงต่อมหัวหิน สวัสดีครับพ่อลุง
สวัสดีครับเตยล่าเลยพี่น้องว้าทะเลหมอกไหม ทะเลหมอกบนนี่กับว่างามปานนางเอกแอนอรดี
อืม
อีหลีผมบอกอีหลีพี่น้อง
อย่าไปตัวเพิ่นมันบาป
บอกอีหลีเนี่ย
ของจองปะเนี่ย
บอกอีหลีนี่
ไปเปลี่ยนชุดก่อน แต่มันสวยจริงๆทุกคน พ่อ บ่แมนพอฉันนี่พ่อเงี้ยน้อยนี่แล้วเบิงอยู่ตอนนี้
พ่อสวัสดีครับ
พ่อเจ้าเจ้าเห็นทะเลหมอกบ่ ฉันบ่ฉันสวยอยู่แล้วตัว พ่อนะ ไม่เอาลงใช่ไหมไปเปลี่ยนชุดก่อน ไปทับเบิกยังไม่เจอแบบนี้จริงพี่ใช่ไหมพี่ตุ้ม เอา ถ่ายรูปก่อน เฮียเกี้ยวค่ะกับพี่ ป้าสอดแจงเอาโลดเงือดไหลเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น ถือไปให้หน่อยต้าเอ้
แอนถ่ายรูปหน่อย
จวงมาถืออันกล้องให้หน่อยแป๊บนึงถ่ายรูปกับพี่เขาก่อน
บอกหน่อยมาที่หลังอย่าห้าวแล้วอย่าอ้วกกันออกมาหมอลำนะบอกด้วย เพราะหรอแบตไอสิเบิด
อ้วกเลยเหรอขอบคุณ
อ้วก โอ้ยมาสาวน้อยนี่แหละอ้วกนะ
คิดถึงคิดถึง
คิดถึงคือเก่าละฮักคือเก่าละ
ให้รูปไป
โอ้ยพี่ลีนเข้าใจ
ให้แล้ว
ถ้าไม่ใช่น้องแอนไม่มาเนี่ยไม่เคยมาดูหมอลำ
เข้าใจ เออ นั่นน่ะ
สุดยอดมากทั้งโคงทั้งภู
เออเลิศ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 
โอ้ยเป็นคน เมืองเลยไม่เคยมาขนาดนี้เลยนะเนี่ย
แจ๋ว
อืม
สุดยอด
แจ๋วเราเจอกันใหม่เจอกันใหม่นะพี่ลีนนะ
พอรักเหรอเนาะ โอเคเดี๋ยวไปขออนุญาตมัดใหม่ก่อนนะ
ฝากแบบคิดถึงร้อยเออแต่ฟังเฮี้ยงเนาะ
คอมน้อยคอมน้อย
พี่เอาที่ไหน
ลูกน้องเกียวซ่า
นั่นแหละอย่าให้ไปอยู่ใกล้เฮียเกียวเยอะไม่ได้
ชอบชุดเบนเทน
จริงเหรอ
แม่เบนเทน
อ๋อ
ชอบ
ไม่อย่าเพิ่ง อะไรก็ดีหมดดอก โอเคพี่หลินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เนี่ยนึกว่าจะไม่ตื่นซะแล้วคนขับบอกนะ
ใคร
ตื่นส
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนค่ะ
ิ จะไม่มาดูแล้ว
ไม่หนาวอากาศดีมากๆแล้วก็จะบอกว่าหมอกสวยด้วย
ขอไปติดตาม
จะให้ดู
ไม่
จันจวงถือให้แอนหน่อยจันจวงเก็บของแล้วแต่แอนยังไม่ถอดชุดไม่เข้าใจ โอ้ยมันงามมิหลีพี่น้อง
งามอีหลี กล้องยังบอไทยงามทอยเออของแท้
อืมอยากให้มาเบิง
ของจริงสวยมากจริงๆดูดูดู
ไม่คือแบบมันโรแมนติกมาก อีหลีโรแมนติกแบบว่าต้องมายืนต้องมายืนเบิงกับแบบ เอ่อมายืนดูวิวดูกับใครบางคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่าเงยกอดกันตุ่มผ้าห่มสิเนาะ
โอ
โอ้
้
ยบ่ดีค่ะ <laughs> ซุ่มมันซุ่มสดๆที่บอกกันนี่ สวัสดีเฮียโบ
ถ้าเขาทำรีสอร์ทใส่ตรงนี้นะตายแล้วก็เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดระเบียงออกไปนะแม่นั่งกินเนื้อย่างไหม
สวัสดีค่ะ มันสวยจริงๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องถือเดี๋ยวเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนชุดแป๊บนึง
อืม สวยมากเลย สุดลูกหูลูกตามาก
เขาอุตส่าห์ขับรถไปภูทับเบิกกับแม่ตั้งแบบ พี่ไปนอนพี่พี่พี่ไปนอนทับเบิกคืนนึงแล้วไปนอนเขาค้ออีกคืนนึงอ่ะคิดดูว่ารอบรอบเมื่อกี้
งามแฮงพี่น้อง สุดลูกหูลูกตามากพูดไปฮอดไผใส่บุกกะบ่ฮู้ ฟังนั่นนั่น งามงาม กำลังไปเรื่อยๆกำลังจางไปเรื่อยๆ อืม
ไม่
สวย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  สวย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 
ว่าได้อยู่ไปเดี๋ยวได้ได้ได้
งาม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  จะพาอยู่
เฮียเกียวอยู่นู่นน่ะ
เอา
รีบน่ะถ่ายรูปอยู่นู่นแหละ
ว้ายสวยจัง
เขาขี่รถลงไปได้บ่ บุ
เพราะว่าตอนตอนตอนที่ไปกัน เขาค้อเนาะ ต้องตื่นต้องตื่นหกโมง
ต้อง ต้องไปรอดูอีกนะ จากจะได้บ่ต้องเว้าได้พ่อ
แต่ว่าอัน นอนนั่นนอนก็บ่ได้ต้องฟ้าวนอนเดะเพราะว่าหนาวแรง
อันนี้ตื่นสิบโมงก็เห็น
ที่ไหนครับ อันนี้เป็น
เอาไปนอนหลับในมาน่ะ
ภูเรือค่ะ ภูเรือค่ะ
ภูเรือ
ภูเรือ
อ้วกด้วยเหรอ
มีที่เที่ยวเยอะมาก
รออยู่นี่ทีนึงแล้วก็ไปเกียวมาปลุก
บรรยากาศน่ากินเบียร์ ภูเรือจังหวัดเลยค่ะ สวยมากๆ พี่น้องต้องมาเที่ยว
บ้านไฮตากตรงนี้คือบ้านไฮตาก ลูกสาวอีกตัวนึงเดี๋ยวไปใส่
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ อาจจะบ่ได้แบบ
เรือปลั๊กไฟนะ
ทักทายกันเบิดเด้อ
มันกำลังจะหมดไปเรื่อยๆอ่ะ
ถ้าแดดออกแม่นบ่
แมน
ถ้าแดดออกมันก็จะระเหยไง มันจะละลายหาย
อยากเห็นหน้าเจ๊จวง
โอ้ยนอผู้ใดเดี๋ยวนี้
นั่นแหละนั่นแหละ เกิน
เขินได้นี่
ไปแล้วค่ะ เก็บของแล้วสวยมากๆ